อันนี้เราใช้ข้าวเหนียวนะคะเขาวงมีจากจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ข้าวลืมหัว เป็นข้าว GI เหมือนกันนะคะ จากจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะเราจะมาแปรรูปข้าวสารแบบนี้กันนี่ หลายๆคนนะก็อาจจะแบบนึกถึงว่าเวลาชาวนาเกี่ยวข้าวมาเสร็จแล้วก็แพ็คถุงข้าวขายแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวข้าวเนี่ยมันเป็นมากกว่าข้าวนะ เพราะว่าถ้าเราเอาข้าวเนี่ยไปแปรรูปเพิ่มมันก็จะกลายเป็นวัตถุดิบชั้นดี อย่างเช่นแป้ง ซึ่งแป้งข้าวเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมาแบบนานมากๆทำทั้งขนมไทย ขนมไทยนี่คือเยอะมากเลยนะ แล้วก็พวกเส้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะทดลองทำแป้งกันนะคะ ด้วยนวัตกรรมเครื่องของเราเองนะคะ CLP ก็อันนี้เราใช้ข้าวเหนียวนะคะเขาวงมีจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็เป็นเกษตรกรเครือข่ายของเราเองเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นข้าว GI ด้วยนะคะ มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาบดกันนะคะ แล้วก็ทำเป็นแป้งข้าวเหนียว ซึ่งวันนี้เรามีสองสีนะ จะมีสีอันนี้ด้วย ปั๊บขึ้นมา นี่ข้าวลืมหัว เป็นข้าว GI เหมือนกันนะคะ จากจังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำแป้งข้าวเหนียวที่เป็นแป้งข้าวเหนียวเขาวงสีขาวมาผสมกับแป้งข้าวเหนียวลืมหัว และทำเป็นเมนูบัวลอย เดี๋ยวมาดูกันจะทำตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็ในเรื่องของการบดแป้งนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าการบดแป้งมันอาจจะดูง่ายหรือว่าแบบ simple ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบดแป้งให้ได้คุณภาพนะคะ แล้วก็ใช้งานเนี่ยมันก็มีความซับซ้อนนิดหน่อยค่ะ เรามาดูเครื่องกันนะ เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องบดแป้งเนี่ยสำหรับขนาดโรงงานไม่ใหญ่มากค่ะ ใช้ได้ประมาณ 100 กิโลกรัมต่อชั่วโมง เครื่องนี้ใช้ระบบ hammer mill หรือเป็นใบตีนะคะ อยู่ข้างใน ก็คือเป็นการใช้ใบพัดเหล็กนะคะ ตีวัตถุดิบที่เราต้องการใส่เข้าไปเนี่ย ก็กวนขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็ให้เขากระแทกกับตัวแผ่นเหล็กนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็น particle เล็กๆ เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะถูกลมนะคะ ดูดขึ้นปุ๊บมาแบบนี้ พอดูดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีตัวตะแกรงแยก ซึ่งตัวตะแกรงนะคะ จะเป็นตัวกำหนดว่า วัตถุดิบของเราเนี่ยละเอียดแค่ไหน และจุดเด่นนะคะของเครื่อง โดยเฉพาะรุ่นนี้ก็คือโซนนี้เลย อันนี้นะคะเป็นการหล่อเย็นก็จะทำให้ในห้องบดนะคะ ลดเรื่องของความร้อน ซึ่งความร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับรสชาตินะคะ กลิ่นแล้วก็สี เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวที่บดออกจากเครื่องนี้เนี่ยก็จะได้เป็นแป้งข้าวที่มีความหอมแล้วก็มีความละเอียดด้วย และที่สำคัญนะบอกเลยว่าการบดเนี่ยมันเหมือนศิลปะ เพราะว่าวัตถุดิบแต่ละชนิดนะคะ มี คุณสมบัติไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละรอบนะคะ ที่เราทำการบดเนี่ยก็จะต้องมีการ record เหมือนทำงานวิจัยเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยกตัวอย่างนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังบดตัวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับข้าวเจ้านะคะมันจะมีส่วนที่ไม่ผ่านตะแกรงค่อนข้างเยอะกว่า เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยเป็นข้าวที่มีกลุ่มของกลูโคสหรือความเหนียวหนึบเนี่ยเยอะกว่านะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นละเอียดเนี่ยอาจจะน้อยกว่าซึ่งมันก็เนี่ยตรงนี้แหละเป็นจุดที่เพิ่มคุณภาพแล้วก็เพิ่ม value ให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา นี่และนี่เราก็ได้ตัวแป้งข้าวเหนียวนะคะ มาแล้วนี่ข้าวเหนียวเขาวง จาก1กิโลที่เราใส่เข้าไป เราจะได้แป้งที่อยู่ในผงที่ผ่านตะแกรงละเอียดนะคะ อยู่ที่660กรัม แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะเขาจะเรียกว่าหยาบเนาะก็คือเป็นตัวผงที่ยังไม่ได้ผ่านตะแกรงนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราต้องมาชั่ง แล้วก็วัดเป็นสถิติไว้นะคะ โดยส่วนมากอ่ะก็เราจะได้ตัวละเอียดเนี้ยค่ะอยู่ประมาณ 50-60% แล้วก็ตัวหยาบเนี่ยอาจจะประมาณสัก 20-30% และมันจะมีตัวส่วนที่ค้างเครื่องนะคะอีกประมาณ 10% เพราะฉะนั้นสำหรับเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยปริมาณที่จริงๆแล้วขั้นต่ำเราควรใส่สักประมาณ10กิโลนะคะเพื่อที่ว่าตัวค้างเครื่องเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ โลนึง นี่เดี๋ยวเราไปลองทำบัวลอยกันเลย เขาวงข้าวเหนียวเขาวงแล้ว โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะทดลองทำบัวลอยนะคะนี่เป็นแป้งข้าวเหนียวเขาวงที่ เพิ่ง บดเมื่อกี้เลย ก็อันนี้เราจะลองสูตรแบบไม่ใส่แป้งมัน เราอยากรู้ว่าความที่เป็นแป้งบดใหม่แบบเนี้ยมันจะช่วยทำให้หนึบไหมนะคะอันนี้เราใช้แป้งอยู่ประมาณ300กรัม เรียบร้อย แล้วก็ โป๊ะเข้าไป แต่อันนี้ด้วยความเป็นงานทดลองนะเราก็จะมีการชั่งนิดนึงใส่ที่100แล้วกันนะ ทายกันซิว่าอันไหนเป็นข้าวเหนียวทั่วไป แล้วก็อันไหนเป็น ข้าวเหนียวเขาวงของเรา นี่สองอันนะคะ สีต่างกันเยอะเลย เฉลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเขาวงของเรา เป็นข้าวเหนียวธรรมชาติคือบดเสร็จแล้วเราก็มาทำเลยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นข้าวเหนียวทั่วไปที่เราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นิดนึง ปกติข้าวที่แป้งที่ขายในซูเปอร์หรือว่าที่เราไปซื้อทั่วไปนะคะ ที่เขาบอกเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ใน เครือข่ายของ Modified Starch เนาะก็เป็นแป้งที่มีการไปปรับแล้วแหละไปปรับโครงสร้างนะคะของแป้งข้างในให้แบบใช้งานง่ายขึ้นนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นละเอียดขึ้นหรือว่าเนียนขึ้นอะไรต่างๆ นานาเนาะก็จะเป็นตัวนี้จะเห็นเลยว่า สี ต่างกันเยอะเลย อันนี้จะออกเป็นสีแบบธรรมชาติอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ขาวแล้วก็ใสด้วยนะคะเพราะนั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่า จุ๊บ ขอใช้มือเลยแล้วกันถือช้อนไปทำไม <laughs> นี่ ได้ยินเสียงเคี้ยวไหม อันนี้นะคะเฮ้ยจริงๆแล้วแบบเซอร์ไพรส์นะ มันมีความแบบ นุ่มหนึบ คือมันเหมือนโมจิอะ แล้วก็ มันยังมีรสชาติของความเป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวอยู่นั่นแหละเหมือนเราเคี้ยวข้าวเหนียว แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ต้องใช้ช้อนละกัน เพราะว่าอันเนี้ยนี่เนี้ยติดมาแล้ว อันนี้จะนิ่มนิ่มกว่าเยอะเลยนะคะ ตามความเห็นของ ดิฉันเอง ก็ รู้สึกว่า อันนี้มันไม่ได้มีรสชาติตอนท้ายก็ด้วยความที่เป็น modified starch นั่นแหละเนาะมันก็เลยอาจจะแบบทำให้รสชาติทุกอย่างมันเป็นกลางนะคะสำหรับอุตสาหกรรมหรือว่าคนที่เอาไปใช้งานต่ออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าใครอยากได้จุดเด่นว่าแบบเฮ้ยเราเป็นบัวลอยสูตรโบราณมีความเด่นชัดของวัตถุดิบที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าใช้แบบความเป็นธรรมชาติเข้าสู้มันก็อร่อย จริงๆเราว่าพอแบบเป็นแป้งข้าวเหนียวที่เราเพิ่งโม่บดสดๆเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นบัวลอยอ่ะ มันได้ความหนึบแล้วก็ สักอย่างมันมีความคล้ายๆบัวลอยเผือกนิดๆเนาะ texture เฮ้ยอร่อยนะ อยากให้ลองอยู่
โอ้ยหา ความรักความเมตตา เดี๋ยวพวกเราต้องหาต่อ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ล้างเครื่องค่ะ
ทำจริงค่ะ